อัปเดต ความเปลี่ยนแปลงของแดงอุดมทรัพย์ที่เสียบยอดไปนะฮะให้เพื่อนๆดูนะครับ ที่ก่อนหน้านี้ผมได้สาธิตการเสียบยอดไว้นะครับ ช่วงที่เรารอให้แตกกิ่งใหม่เนี่ย เราก็เริ่มใส่ปุ๋ย 15 15 15 นะครับ ใส่ปุ๋ย 15 15 15 ไปสักรอบหนึ่งนะสัก 7 วันนะครับ แล้วก็สลับมาใส่ 8 24 24 นะครับเพื่อกระตุ้นการออกดอกนะฮะ เพิ่มช่อดอกให้ดกขึ้นแล้วก็เพิ่มความสดใสความเข้มของสีของดอกนะครับ จะสังเกตได้ว่าปุ๋ย 15 เนี่ยมันทำให้ใบเขียวสดใสเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ไอ้ปุ๋ย 8 24 24 ที่กระตุ้นการออกดอกเนี่ยมันทำให้ช่อดอกมากขึ้นนะสีของดอกจะเข้มขึ้นแล้วก็ช่อดอกมากขึ้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่ปุ๋ยคร่าวๆนะฮะ ปุ๋ย 15 15 เนี่ยผมก็จะใส่โรยรอบๆกระถางแบบที่เห็นดังภาพนี่นะฮะ ก็ 7 วันครั้ง รอบแรกใน 7 วันนะครับแล้วถัดมาเราก็จะใส่ 8 24 24 เม็ดสีเหลืองนี่นะฮะ โรยรอบกระถางเช่นกันนะครับ โรยรอบกระถางเช่นกันแล้วคือปริมาณที่ใช้ต่อกระถางก็อยู่ประมาณที่เห็นอยู่นี่ฮะถ้าเปรียบเทียบก็อยู่น่าจะประมาณสัก 2 ช้อนกาแฟนะครับ ก็ ละนี่คือ 8 24 24 นะส่วนซ้ายมือเนี่ยเป็น 15 15 นะฮะ พอเราใส่เสร็จนะครับเพื่อนๆใส่ปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รดน้ำนะฮะรดน้ำให้เม็ดปุ๋ยเนี่ยละลายออกไปจากโคนต้นนะฮะ ก็คือรดน้ำให้เม็ดปุ๋ยละลายนะเราก็หยุดรดนะครับ ไม่แนะนำให้ปล่อยไว้แล้วรดน้ำเรื่อยๆแล้วมันจะละลายเองนะเพราะว่าความเค็มของเม็ดปุ๋ยเนี่ยบางทีมันไปพิงไปแปะอยู่ใกล้ๆรากเนี่ยโอกาสที่ทำให้รากเนี่ยเน่ามันค่อนข้างยังมีเพราะว่าปุ๋ยมีความเค็มนะครับเรารดน้ำให้เจือจางไปเลยดีกว่านะไม่ต้องเสียดายปุ๋ยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมันไม่พอเรามาใส่ใหม่แล้วดีกว่าต้นไม้เราเน่านะฮะป้องกันตรงนี้ไว้จะดีกว่านะครับ หลังจากนั้นที่เมื่อเราใส่ปุ๋ยมาได้สักประมาณสัก20 วันนะครับ พอเราใส่ปุ๋ยไปได้สัก20 วันแล้วเนี่ยเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงก็คือ ช่อดอกจะเริ่มแทงตาดอกขึ้นมานะครับส่วนใบนี่ก็จะเริ่มเขียวขึ้นนะฮะ ส่วนใบที่แตกมาใหม่จากรอยต่อ ของยอดแม่พันธุ์เราเนี่ยจะเริ่มเขียวขึ้นแล้วก็ ช่อดอกจะเริ่มแทงขึ้นมาเลยมันจะมาพร้อมกันเลยมาทั้งใบทั้งดอกเลยนะครับ ก็รดน้ำตามปกตินะพอหลังจากนั้นอีกประมาณสัก30 วันนะฮะเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่มากขึ้นก็คือจะมีจำนวนช่อดอกเพิ่มขึ้น บางดอกก็จะเริ่มบานเลยฮะ เริ่มบานเลย ไอ้ที่ตูมก็มีนะไอ้ที่บานก็บานนะครับก็ทยอยกันขึ้นมาในวงจรกระบวนการออกดอกของชวนชมเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณสัก45 วันนะครับ45 วันที่จะบานเต็มต้นแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ จะบานต่อไปเรื่อยๆเป็นรุ่นๆนะฮะก็คือถ้าเราสังเกตเนี่ยมันจะมีทั้งช่อ ช่อที่บานแล้วกับช่อที่ยังไม่ได้บานนะครับช่อที่ไม่บานเนี่ยก็จะไล่รุ่นขึ้นมาไอ้ที่บานแล้วก็จะโรยไปมันก็จะกินเวลาอยู่ประมาณทั้ง20กว่าวันนะครับสรุปแล้วชวนชมเนี่ยถ้ามันจะบานโดยที่ไม่มีฝนมาทำลายให้ดอกร่วงนะก็จะอยู่ประมาณ20วันนะ ที่เราจะมีโอกาสได้ ชื่นชมดอกของมันที่ไล่รุ่นขึ้นมานะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆตรงนี้ว่าสังเกตไหมครับว่ามันจะแทง ตากิ่งขึ้นมาซ้ายขวานะแล้วก็พอแทงขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเริ่มมีดอกเลย เนี่ยคือนิสัยของต้นไม้นิสัยของต้นไม้ทุกชนิดนะถ้ามันได้รับความเจ็บปวดหรือมันรู้สึกว่ามันกำลังจะตาย เนี่ยมันโดนตัดทั้งต้นถูกไหมเสร็จแล้วมันมาต่อยอดขบวนการที่ต่อยอดเนี่ยมันผิดธรรมชาติเนี่ย มันผิดธรรมชาติแล้วต้นไม้มันก็รู้สึกว่าเอ้ยเหมือนฉันจะตายหรือเปล่าวะ ต้นไม้เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตแล้วเวลาที่มันรู้สึกว่าพวกมันจะตายเนี่ยมันจะออกดอก นะออกดอกเพราะว่าต้องการจะทิ้งลูกหลานเอาไว้ ทิ้งเผ่าพันธุ์ของตนเองเอาไว้นะเพื่อให้จะอยู่ต่อไป บนดาวดวงนี้ต่อไปนะถ้าเราสังเกตดูว่าดอกไม้เนี่ยมันจะออกดอกช่วงหน้าหนาว หลังจากมันสะสมอาหารมาตลอดทั้งปีช่วงฤดูฝนเสร็จแล้วก็มาเข้าหน้าหนาวถูกไหมครับพอ อากาศเริ่มเย็นลงเนี่ย อากาศมันก็จะแห้งถูกไหมความชื้นก็จะหายไปต้นไม้มันก็รู้สึกว่าเฮ้ย เหมือนฉันกระทบหนาวไงกระทบแล้งกระทบหนาวเหมือนฉันกำลังจะตายก็จะออกดอกเพื่อออกลูกออกหลานนะ ก็เหมือนกันนะแต่ไม้ในกระถางเนี่ยการทำให้ออกดอกมันจะค่อนข้างยากกว่า ไม้ในป่านิดนึง เพราะส่วนมากคนปลูกต้นไม้กลัวต้นไม้จะตายแล้วก็จะรดน้ำอยู่อย่างต่อเนื่อง เราปลูกต้นไม้เนี่ยเรารักต้นไม้มากเลยคนที่ เลี้ยงต้นไม้อยู่ไอ้ตรงนี้น่าจะเข้าใจกันดีมากก็คือไปไหนก็ไม่ได้ห่วงจะรดน้ำต้นไม้คราวนี้พอการรดน้ำต้นไม้อย่างต่อเนื่องของเราเนี่ยด้วยความรักของเราที่มีกับต้นไม้เนี่ย ทำให้วงจรขบวนการออกดอกของต้นไม้เนี่ยมันขาดช่วงก็คือไม่มีโอกาสได้กระทบแรงเลยนะครับ ก็จะทำให้มีแต่ใบ นะ ยิ่งอยู่ร่มแล้วด้วยก็ มีแต่ใบเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่ามันก็ต้องการแสงแดดแล้วก็ความชื้นก็มาอย่างต่อเนื่องก็โอกาสที่จะออกดอกนั้นไม่ต้องพูดถึงนะคือไม่ออกแน่นอนฉันต้องการที่จะยืดหาแสงยาวยาวไปอย่างเดียวเลยยาวขึ้นยาวขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจในกระบวนการออกดอกของต้นไม้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ทำให้มันออกดอกช่วงไหนก็ได้นะฮะ อย่างที่ผมแจ้งไปก่อนหน้านี้ว่าไม้ในกระถางเนี่ยทำให้ออกดอกยาก ก็เพราะว่าเราเข้าใจผิดในกรณีนั้นนะฮะแต่ ถ้าพูดอีกในแง่มุมหนึ่งในอีกในมุมมองหนึ่งของคนที่เข้าใจนะ ไม้ในกระถางเนี่ยสามารถออกดอกง่ายมากเลยเพราะว่าถ้าเรารู้จักการควบคุมและกระบวนการออกดอกของต้นไม้นะครับ ความรู้ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับ ต้นไม้ของตัวเองได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นชวนชมนะฮะก็ไม้ทุกชนิดแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงมะพร้าวไม้ผลนะ ไม้ดอกไม้ประดับต่างๆเนี่ยทุกอย่างต้องกระทบแรงนะ ก็จะทำให้มันออกดอกนะครับ เดี๋ยวผมสรุปชวนชมให้ ละกันนะครับว่า ต้องทำยังไงให้มันออกดอกเพราะว่าอย่างที่ในคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย ผมเสียบยอดมันช่วงเดือน มิถุนายนนะ ช่วงมิถุนายน พฤษภามิถุนาเนี่ยปลายๆตอนนี้ก็ปลายมิถุนานะครับ มันก็ออกดอกช่วงหน้าฝนนะ สิ่งที่มันออกดอกก็คือ อย่างในกรณีต้นที่เห็นเนี่ยนะฮะ มันออกดอกก็เพราะว่ามันเกิดความเจ็บปวด คือมันโดนตัดต้นตอก็โดนตัดกิ่งพันธุ์ก็โดนตัดนะ ถ้าเปรียบเป็นคนก็คือผ่าตัดใหญ่เลยนะครับ ก็ปิดสวิตช์ไปเลย สลบ พอเสียบยอดเสร็จปุ๊บนะกระบวนการเชื่อมต่อของมัน เหมือนคนฟื้นจากโคม่า ความทรงจำแรกของมันที่ฟื้นตื่นขึ้นมาสิ่งที่มันจะต้องทำก็คือต้องรีบ มีลูกหลาน ทิ้งพ่อพันธุ์เอาไว้นะครับ ในกรณี ที่เราเสียบยอดนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองเสียบยอดดูเนี่ยแล้วถ้าติดนะแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะไม้สมบูรณ์ดีนะมันจะออกดอกทุกต้นเลยนะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่ต้องการให้มันออกดอกถ้าเราไม่ได้เสียบนะ เราก็สามารถที่จะตัดกิ่งมันนะครับตัดแต่งพุ่มเลยนะ ตัดแต่งพุ่ม แล้วก็ คือในกรณีที่ไม้แข็งแรงสมบูรณ์นะครับถ้าไม้ยังไม่แข็งแรงสมบูรณ์เนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนดินก่อนนะพอเปลี่ยนดินเริ่มแตกใบอ่อน ไม้เริ่มรัดดีรากฝอยเริ่มเดินดีนะสังเกตได้จากการแตกใบอ่อนของต้นไม้ ถ้าต้นไม้มันแตกใบอ่อนเนี่ยแสดงว่ารากฝอยข้างล่างเริ่มกินอาหารนะครับแต่ถ้ามันต้นไม้ท่านใดไม่แตกใบอ่อนไม่แทงยอดอ่อนเนี่ยแสดงว่าระบบรากไม่ดีต้องแก้ไขที่ระบบรากก่อนนะ พอแก้ไขระบบเปลี่ยนดินนะเปลี่ยนดิน ระบบรากเดินดี ต้นไม้แข็งแรงสมบูรณ์ตัดกิ่งเลยครับ ตัดกิ่งเสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ย8 24 24นะปุ๋ยเลี้ยงดอกนะครับ พอระบบรากดีก็กินอาหารดีกินอาหารดีก็กินปุ๋ยเข้าไปถูกไหมฮะพอกินปุ๋ยเข้าไปปุ๊บปุ๋ยที่กินเข้าไปมันก็ไปกระตุ้นการออกดอกนะครับก็แค่นั้นเองแต่ที่สำคัญช่วงที่กระบวนการใส่ปุ๋ยของเราเนี่ยถ้าฝนตกเยอะอย่าให้โดนฝนนะครับ ต้องยกเข้าร่มนะ แล้วก็พอไม่มีฝนแล้วเนี่ยต้องยกออกแดดเพราะว่าแดดเป็นตัวปัจจัยสำคัญที่ทำให้ต้นไม้ออกดอกนะครับถ้าไม่มีแดดต้นไม้ไม่ออกดอกนะเพราะว่ากระบวนการสังเคราะห์แสงจากแสงแดดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในปัจจัยของการออกดอกนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะ ขณะที่เราใส่ปุ๋ยเนี่ยฮะกระบวนการใส่ปุ๋ยของเราเนี่ยนะ เราก็รักษาความชื้นไว้นะครับอย่ารดน้ำมากเกินไปจนแฉะนะฮะ ปุ๋ยที่ใส่นะจะใส่15 15อยู่2รอบนะครับ ส่วนตัวผมนะผมจะใส่15 15อยู่2รอบก็คือ7วันครั้ง7วันครั้งก็เป็น14วันถูกไหมครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะหันมาใส่8 24 24อย่างเดียวเลยนะครับ ใส่8 24 24 7วันครั้งใส่ไปจนกว่า จะเริ่มเห็นตาดอกจะแทงตาดอกขึ้นมานะฮะพอเราเห็นไม้แทงตาดอกขึ้นมาเนี่ย รอบสุดท้ายเนี่ยเราก็ใส่เป็นรอบสุดท้ายเลยก็ใส่แค่นั้นแล้วก็หยุดใส่ ที่เหลือก็รักษาความชื้นเอาไว้ กระบวนการ ทำดอกเนี่ยก็คือรักษาความชื้นไว้นะแล้วก็ ไม่ต้องรดน้ำมากคือให้มีความชื้นดูดซับให้ระบบรากดูดซับอาหารกินไป อย่างต่อเนื่องแบบเรื่อยๆนะไม่ต้องรดน้ำเยอะถ้ารดน้ำเยอะเกินไปนะฮะมันจะทำให้มันสะบัดดอกทิ้งแล้วก็ จะแทงใบอ่อนอย่างเดียวเลย แล้วถ้าโดนฝนเนี่ยฝนตกลงมาเนี่ยในฝนเนี่ยมีไนโตรเจนสูงมากแล้วก็ ไนโตรเจนก็ทำให้ต้นไม้มันแทงยอด แตกยอดแตกใบอ่อนก็จะสะบัดทิ้ง เหตุผลที่ต้องรักษาความชื้นไว้เนี่ยไม่ให้น้ำมากเกินไปเนี่ยก็เพื่อให้มันรู้สึกว่า มันอาจจะไม่ปลอดภัยอยู่มันอาจจะยังอาจจะตายได้เพราะว่าน้ำก็มีกินปริมาณจำกัดแต่ถ้าหากเราลดน้ำมากเกินไปหรือมันโดนฝนเนี่ยมันจะรู้ทันทีเลยว่าเฮ้ยไม่ตายเลยเว้ยไม่ตายก็ไม่จำเป็นต้องออกดอกก็ได้นี่ ก็ จะแตกใบอ่อนปรุงอาหารสะสมอาหารกันต่อไปอีกนะครับนี่ก็คือ ต้องระวังตรงช่วงทำดอกแบบนี้นะครับใครทำเยอะๆก็จะลำบากหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงหน้าฝนเราถึงได้ไม่ค่อยมีไม้ดอกขายในสวนจตุจักรไงฮะเพราะว่า ชาวสวนยกเข้าร่มไม่ไหวกันหรอกครับใส่ปุ๋ยบางทีก็ฝนลงมาล้างแล้วก็มีแต่ใบนะงามเป็นใบไปซะแทนนะครับ ก็สรุปง่ายๆตามนั้นนะฮะแล้วก็ท่านใดมีความสงสัยแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างแล้วกันนะฮะหรือก็ inbox มาถามผมโดยตรงกับทาง LINE ที่ผมได้แจ้งไว้ก็ได้นะครับ ท้ายรายการนี้ก็ ทิ้งเพื่อนๆสมาชิกไว้กับแดงอุดมทรัพย์นะฮะเสียบบนตออาราบิคัมนะฮะไม้ต้นนี้ก็อายุประมาณ3ปีนะครับใครสนใจอยากได้เป็นเจ้าของก็สามารถทักเข้ามาได้ครับ สำหรับวันนี้ผมสุเมธโพธิทองกับสวนแก้ววิชิตขอลาไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ